ด่วนนายกอนุทินพูดแล้วคนละครึ่งพลัสเฟส2แจกต่อไหม แจกเมื่อไหร่ ใครที่กำลังรอฟังข่าวโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2อยู่ในตอนนี้ ต้องรีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยนะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารโครงการแจกเงินคนละครึ่งพลัสเฟส2ล่าสุดประจำวันนี้ครับ หลังจากที่ท่านนายกอนุทินประกาศยุบสภาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีพี่น้องประชาชนทางบ้านหลายท่านสงสัย และสอบถามกันนะครับว่ายุบสภาแล้ว โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2จะยังมีโอกาสแจกต่ออีกไหม และแจกต่อเมื่อไหร่ วันนี้ลุงพันธ์จึงได้ไปตามข่าวและหาข้อมูลมาให้แล้วนะครับ โดยข้อมูลข่าวสารนี้ได้มาจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเพจ Facebook ของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้ครับ โดยล่าสุดนะครับท่านนายกอนุทินได้ออกมาเปิดเผยถึงทิศทางของโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2หลังจากที่มีการประกาศยุบสภานะครับ โดยท่านบอกว่ายอมรับโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2ตอนนี้ยังไม่ได้ไปต่อนะครับ เนื่องจากขณะนี้เป็นรัฐบาลรักษาการหลังจากยุบสภา จึงไม่สามารถใช้งบกลางได้ และจะต้องรอการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก่อนนะครับ โดยท่านนายกอนุทินย้ำนะครับว่า โครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2จำเป็นต้องดำเนินการตามกรอบกฎหมาย แล้วจะต้องรอให้กลับมาเป็นรัฐบาลปกติก่อน จึงจะพิจารณาดำเนินการโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2ได้อีกครั้งครับ สรุปโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2หลังยุบสภา ท่านนายกบอกว่ายังไม่ได้ไปต่อนะครับ จะต้องรอจัดตั้งรัฐบาลใหม่ก่อน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยุบไปซะทีเดียวเลยนะครับ ท่านพูดทำนองว่าหากสมัยหน้าภูมิใจไทย หรือท่านนายกอนุทินได้เป็นรัฐบาลต่ออีก ก็มีโอกาสนำโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2กลับมาพิจารณาทำต่ออีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า หลังจากมีการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงพรรคไหนจะได้เป็นรัฐบาล และหากพรรคภูมิใจไทยของท่านนายกอนุทินได้เป็นรัฐบาลต่อ เชื่อว่าโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2มีโอกาสกลับมาแจกต่อแน่นอนครับ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส2ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุด จากท่านนายกอนุทิน ชาญวีรกูล รักษาการหลังจากยุบสภาครับ เอาละครับฟังข่าวนี้จบแล้วใครมีความคิดเห็นยังไง คิดว่าพรรคภูมิใจไทยของท่านนายกอนุทินจะได้เป็นรัฐบาลต่อในสมัยหน้าไหม หรือว่าใครมีความชื่นชอบพรรคไหนเป็นพิเศษ และพรรคนั้นมีข้อดีข้อเสียยังไง ใครมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ